คุณกำลังรับฟังรายการเล่าไปหลอนไป สนับสนุนความหลอนโดย สักลายมือเศรษฐีอาจารย์เกล เสริมดวงชะตาพลิกชีวิต ลิขิตจากลายเส้น สวัสดีทุกท่านนะครับ เรื่องราวที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้ มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านพักของค่ายทหารแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ในจังหวัดทางแถบภาคอีสาน โดยในช่วงที่เกิดเรื่อง คล้ายกับว่าครอบครัวของเจ้าของเรื่องเอง จะมีโอกาสได้ย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านพักหลังใหม่ แต่แล้วบ้านพักที่พวกเขาย้ายเข้าไปอยู่ในครั้งนั้น มันกลับเก็บงำความลับบางอย่างเอาไว้ และนำพาให้ทุกคนภายในบ้าน ต้องไปประสบพบเจอกับเหตุการณ์ที่ชวนให้ขนหัวลุก กับเรื่องที่มีชื่อว่า สุสานเด็กในค่ายทหาร ก่อนที่จะไปรับชมเรื่องราวหลอนๆของเรา อยากขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทอดเรื่องราวขนหัวลุกให้กับพวกเราต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ผมขออนุญาตหยิบยกเอาเรื่องราวจากเมลของท่านผู้ชมทางบ้าน ซึ่งเธอขอใช้นามสมมุติว่าคุณหมิว เอามานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมและรับฟังกันอีกตามเคยนะครับ และผมขอฝากถึงเพื่อนๆชาวเล่าไปหลอนไปทุกท่าน ให้ช่วยเข้าไปกดไลค์และกดติดตามเพจเล่าไปหลอนไปทางเพจ Facebook เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ โดยเรื่องราวในวันนี้ คุณหมิวขออนุญาตที่จะไม่กล่าวถึงชื่อสถานที่ที่เกิดเหตุภายในเรื่อง รวมถึงบุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งหมด และผมต้องขอให้ทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังกันให้ดีๆด้วยนะครับ เรื่องราวดังกล่าว ต้องขอย้อนกลับไปเมื่อประมาณปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ในตอนนั้นคุณหมิวยังเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม โดยคุณพ่อของเธอจะรับราชการทหาร ส่วนคุณแม่ก็จะเป็นผู้ช่วยพยาบาลอยู่ที่โรงพยาบาลในตัวจังหวัด ซึ่งครอบครัวคุณหมิวจะอาศัยอยู่ที่บ้านพักข้าราชการในค่ายทหารของจังหวัดหนึ่งทางแถบภาคอีสาน ลักษณะของบ้านพักที่ครอบครัวคุณหมิวอาศัยอยู่ จะดูคล้ายกับห้องแถวสองชั้น แต่บริเวณด้านหลังบ้านจะมีพื้นที่ใช้สอยค่อนข้างเยอะ และบ้านของพวกเธอจะอยู่ตรงกลางซอยของหมู่บ้าน โดยครอบครัวคุณหมิวจะอาศัยอยู่ที่บ้านหลังนั้นด้วยกันทั้งหมดสี่คน คือจะมีคุณพ่อ คุณแม่ พี่สาว แล้วก็คุณหมิว ในช่วงที่เกิดเรื่อง คล้ายกับว่าเจ้าของบ้านหลังริมสุดที่อยู่ฝั่งตรงข้าม เขาจะสอบเลื่อนขั้นได้ จึงทำให้มีโอกาสได้ย้ายไปอยู่ในโซนบ้านพักตามตำแหน่งที่เลื่อนขึ้นไป ซึ่งครอบครัวคุณหมิวเองก็รู้จักมักคุ้นกับเจ้าของบ้านหลังนั้นพอดี เนื่องจากภรรยาของเจ้าของบ้าน เขาเป็นพยาบาลที่ทำงานอยู่ในโรงพยาบาลเดียวกันกับแม่คุณหมิว ส่วนลูกๆของเขาก็จะสนิทสนมกับพวกคุณหมิวและพี่สาว เพราะพวกเขาเติบโตและเล่นกันมาด้วยกันตั้งแต่เด็ก ในตอนนั้นพ่อของคุณหมิวก็ไปติดต่อพูดคุยกับเจ้าของบ้านหลังนั้นนะครับ เพื่อที่จะขอย้ายไปอยู่ที่บ้านหลังดังกล่าว หลังจากที่พ่อคุณหมิวทำเรื่องต่างๆเสร็จ พวกเขาก็พากันย้ายไปอยู่ที่บ้านหลังนั้นด้วยความดีใจ พ่อคุณหมิวทำการซื้อปลามาปล่อยลงบ่อหลังบ้าน และปลูกพืชผักสวนครัวตามพื้นที่ที่เจ้าของเดิมปรับเอาไว้ พร้อมทั้งซ่อมแซมต่อเติมสวนหลังบ้านเพิ่มอีกนิดหน่อย แล้วแม่ก็ใช้ส่วนนั้นในการทำห้องเย็บผ้า เนื่องจากแม่คุณหมิวรับจ้างตัดชุดพยาบาลเป็นอาชีพเสริมอยู่ในตอนนั้นด้วย ช่วงแรกๆที่ครอบครัวคุณหมิวย้ายเข้าไปอยู่ที่บ้านหลังดังกล่าว มันก็ยังไม่มีเหตุการณ์ที่ผิดปกติอะไรนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่เธอกับพี่มักจะเห็นบ่อยๆก็คือ มักจะมีผู้หญิงที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกับพี่สาว ซึ่งจะเรียนอยู่ที่ชั้นม.ปลาย ขี่มอเตอร์ไซค์มาที่บ้านคุณหมิว แล้วถามหาป้าผู้หญิงที่เคยอาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้ โดยแต่ละวันก็จะมากันไม่ซ้ำหน้า พอบอกว่าป้าแกย้ายไปแล้ว เขาก็มองหน้ากันแบบเลิ่กลั่ก แล้วก็ถามถึงที่อยู่ใหม่ของป้าคนนั้น ซึ่งคุณหมิวกับพี่สาวก็จะทำหน้าที่คอยบอกทางให้อยู่เสมอ คุณหมิวบอกว่า ด้วยความที่แม่ของเธอเป็นผู้ช่วยพยาบาล ก็เลยต้องมีการเข้าเวรทั้งสามกะ บางทีก็เข้ากะบ่าย บางทีก็เข้ากะดึก ส่วนคุณพ่อบางทีก็จะไปรับจ้างเข้าเวรในค่าย บางทีก็ไปฝึกอยู่ที่ต่างจังหวัด ทำให้เธอกับพี่สาวต้องอยู่ด้วยกันแค่เพียงสองคนบ่อยๆ ซึ่งพวกเธอก็จะชินกับเหตุการณ์แบบนี้นะครับ เนื่องจากมันเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว หลังจากที่ย้ายมาอยู่ที่บ้านหลังใหม่ได้เกือบปี ก็เริ่มมีเหตุการณ์แปลกๆให้พวกเธอเห็น คือพวกคุณเหมียวกับพี่สาว มักจะเห็นอะไรแวบๆผ่านหางตาบ้าง หรือบางทีก็เห็นเงาแปลกๆตามส่วนต่างๆของตัวบ้าน จนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่ง ตอนที่เธอกับพี่สาวเลิกเรียนกลับมา และพากันแยกย้ายไปทำงานบ้าน ซึ่งผมต้องขอบอกก่อนนะครับ ว่าคุณเหมียวกับพี่สาวมักจะเข้าบ้านกันทางข้างหลังบ้าน ส่วนหน้าบ้านก็จะปิดเอาไว้ และหน้าต่างบ้านก็จะเปิดแค่แง้มๆไว้ไม่ได้ลงกลอน เผื่อว่าคุณพ่อหรือคุณแม่กลับมาดึก ก็จะมาเรียกตรงหน้าต่างให้พวกเธอลงมาเปิดประตูบ้านให้ ในตอนนั้นเวลาประมาณหกโมงเย็นกว่าๆหลังจากที่พวกเธอเข้ามาภายในบ้านแล้วก็พากันเปิดไฟแค่เฉพาะโซนหลังบ้านที่คุณพ่อต่อเติมเอาไว้ โดยคุณหมิวบอกว่า หลอดไฟในสมัยนั้นส่วนใหญ่มักจะเป็นหลอดฮาโลเจนซึ่งมันจะให้แสงสีส้มๆและภาพทุกอย่างที่เห็นก็จะเจือจางลงไปตามแสงไฟคุณหมิวซึ่งยืนกวาดบ้านอยู่โซนหลังบ้านที่ต่อเติมออกมาโดยที่ภายในบ้านตอนนั้นก็ยังไม่ได้เปิดไฟและแสงสว่างจากหลังบ้านก็ส่องไปถึงแค่ประมาณตรงกลางบ้าน ซึ่งมันจะมีมู่ลี่ไม้ไผ่กั้นเอาไว้อยู่ ส่วนหน้าบ้านก็จะมีแสงพระอาทิตย์ช่วงโพลเพลที่สาดเข้ามาตามช่องหน้าต่างที่เปิดแง้มเอาไว้ ขณะที่กวาดบ้านไปสายตาก็เหลือบไปเห็นถ้วยชามที่แช่ไว้ในซิงค์ล้างจานหลังบ้าน เธอจึงเงยหน้าขึ้นมาเพื่อตะโกนเรียกให้พี่สาวลงมาล้างจาน เนื่องจากมันเป็นงานบ้านที่พี่สาวจะต้องรับผิดชอบ แต่ในจังหวะนั้นเมื่อมองเข้าไปภายในตัวบ้านเธอก็เห็นคล้ายกับชายแขนเสื้อสีขาวที่หายวับเข้าไปทางหลังมู่ลี่ไม้ไผ่ เหมือนกับมีใครวิ่งหลบสายตาของเธอยังไงอย่างนั้นไม่มีผิด คุณหมิวตะโกนเรียกพี่สาวเป็นครั้งที่สอง ในใจตอนนั้นก็คิดแค่ว่า พี่สาวคงจะอู้งานอีกแล้วทำไมไม่ยอมลงมาช่วยกันทำงานบ้าน หรือว่าพี่จะแอบเข้าไปนอนในบ้านจุดที่มีมู่ลี่บังอยู่คุณหมิวจึงเดินอ้อมไปหน้าบ้านเพื่อเปิดหน้าต่างที่แง้มไว้ออกดู แต่ขณะที่คุณหมิวกำลังแอบมองพี่สาวที่เรียกเท่าไหร่ก็ไม่ยอมออกมา จู่ๆเธอก็ได้ยินเสียงเด็กร้องไห้ ดังแว่วมาจากทางไหนก็ไม่รู้ แล้วทันใดนั้นเอง มันก็มีเสียงดังมาจากข้างหลังของเธอว่า ทำอะไรอยู่นะ คุณหมิวสะดุ้งแล้วรีบหันหลังกลับไปมองตามสัญชาตญาณ ก่อนที่จะพบกับพี่สาวซึ่งเดินมาจากถนนหน้าบ้านพร้อมกับถุงกับข้าวในมือ แล้วตัวพี่สาวก็บอกกับคุณหมิวว่าออกไปซื้อกับข้าวมาให้ทานหมิวไปยืนทำอะไรอยู่ตรงนั้น ในตอนนั้นคุณหมิวไม่ได้ตอบอะไรกลับไป แต่เธอเลือกที่จะหันหลังกลับไปมองภายในบ้านผ่านช่องหน้าต่างอีกครั้งด้วยความสงสัย และบรรยากาศภายในบ้านที่มืดสลัวมันก็ชวนให้ขนลุกขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูก ก่อนที่คุณหมิวจะถามย้ำพี่สาวออกไปอีกทีว่าไปนานแล้วหรอ ซึ่งพี่ก็บอกว่าใช่ไปตั้งแต่กลับมาถึงบ้านแล้วนึกว่าหมิวจะเห็นพี่ออกไปตลาดเสียอีกซึ่งประโยคดังกล่าวมันก็ทำให้คุณหมิวสงสัยมากเลยนะครับ ว่าชายเสื้อสีขาวที่เธอเห็นมันเป็นของใครกันแน่ที่อยู่ภายในบ้านก่อนที่เธอจะเล่าเรื่องราวดังกล่าวให้พี่สาวฟัง แล้วก็พากันไปเปิดไฟภายในบ้านอย่างกล้ากลัวๆแต่ก็ไม่เห็นว่าจะมีใครอยู่ในนั้นเลยสักคนในคืนนั้นไม่มีใครกล้านอนเลยก็ว่าได้ ทั้งคู่รอจนแม่กลับมาถึงบ้านช่วงประมาณเที่ยงคืนครึ่งคุณหมิวกับพี่สาวถึงจะพากันเข้านอน และเมื่อเล่าเรื่องราวดังกล่าวให้แม่ฟัง แม่ก็บอกว่าพวกเธอแค่ตาฝาดไปเอง พอเวลาผ่านไป เรื่องราวดังกล่าวก็ค่อยๆจางหายไปจากความทรงจำของทุกคน จนกระทั่งช่วงที่พี่สาวของเธอกำลังจะขึ้นม ห้า ช่วงนั้นคล้ายกับว่าพี่สาวจะอ่านหนังสือดึกมาก ส่วนคุณหมิวก็หมกมุ่นอยู่กับงานอดิเรกคือการวาดภาพ แล้วจู่ๆมันก็มีอยู่คืนหนึ่ง ขณะที่เธอกำลังวาดภาพอยู่ เมื่อเหลือบไปมองที่นาฬิกาอีกที ก็พบว่าเวลาตอนนั้นมันประมาณตีหนึ่งกว่าแล้ว แต่เธอก็ยังไม่อยากเข้านอนนะครับ เพราะเธอรู้สึกว่าอยากจะวาดรูปนี้ให้เสร็จเสียก่อน ในระหว่างที่คุณหมิวกำลังจะรดดินสอลงบนกระดาษ จู่ๆเธอก็ได้ยินเสียงเด็กร้องไห้แทรกขึ้นมาในความเงียบเบาๆ ทีแรกเธอก็คิดว่าคงจะเป็นเสียงของลูกคนที่อยู่ซอยถัดไป เพราะในซอยบ้านของเธอไม่มีบ้านไหนที่มีเด็กน้อยอยู่สักหลัง คุณหมิวรู้สึกรำคาญมากในตอนนั้นจึงเปิดเพลงและใส่หูฟัง เพื่อที่จะให้กลบเสียงเด็กร้องไห้นั่น แต่คุณหมิวก็ต้องสะดุ้งสุดตัว เมื่ออยู่ดีๆมันมีเสียงดังตึงตังขึ้นมา คล้ายกับมีคนมาทุบฝาบ้านบริเวณที่ใกล้กับจุดที่เธอนั่งอยู่ โดยเสียงดังกล่าวมันดังมากขนาดที่ทะลุฝาเสียงเพลงที่เปิดอยู่ในหูฟังเข้ามาได้ พอดึงหูฟังออกแล้วมองไปที่ฝาบ้าน ทุกอย่างมันกลับเงียบสนิท เมื่อหันไปมองทางพ่อกับพี่สาวที่กำลังนอนอยู่ ทุกคนก็หลับสนิทและอ้าปากหวอ ไม่มีท่าทีว่าจะมีใครลุกขึ้นมาแกล้งเธอเลยสักคน ซึ่งในตอนนั้นมีคุณแม่ที่ยังเย็บผ้าอยู่ทางหลังบ้าน เธอจึงวิ่งไปถามคุณแม่ประมาณว่า แม่คะ เมื่อกี้แม่ได้ทำอะไรตกหรือเปล่า หรือได้ยินเสียงอะไรแปลกๆไหม แต่แม่ของเธอก็ตอบกลับมาแค่ว่า ก็เปล่านี่ แม่ก็นั่งสอยผ้าอยู่ตรงนี้ ไม่เห็นจะมีอะไรเลย คุณหมิวบอกกับแม่ไปว่าเธอได้ยินเสียงเด็กร้องไห้ ซึ่งคุณแม่ก็หันมาจ้องหน้าคุณหมิวแปลกๆ แต่ก็ยังไม่ได้พูดอะไรนะครับ จนท่าทีดังกล่าวของคุณแม่มันทำให้เธอเริ่มรู้สึกถึงความไม่ชอบมาพากล เธอก็เลยขอนอนรอคุณแม่จนคุณแม่เลิกเย็บผ้า ถึงจะได้กลับเข้าไปนอนในบ้านด้วยกัน เช้าวันต่อมา คุณหมิวก็เห็นแม่นั่งย่องๆอยู่ที่ใต้โคนต้นมะม่วงหลังบ้าน และทำท่าทางคล้ายกับว่ากำลังบ่นพึมพำอะไรสักอย่างอยู่ จนไม่นานคุณพ่อก็ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามา แล้วพ่อก็เดินเข้ามาคุยกับคุณแม่ โดยใจความที่เธอแอบได้ยินก็จะมีอยู่ประมาณว่า แม่เล่าให้พ่อฟังถึงเรื่องเมื่อคืนที่คุณหมิวได้ยินเสียงเด็กร้อง เลยตัดสินใจมาจุดธูปบอกกล่าวเขาสักหน่อย ว่าลูกๆของเธอกลัว ซึ่งคุณพ่อก็บอกแม่ว่าอย่าทำให้ลูกเห็น เดี๋ยวลูกจะยิ่งพากันกลัวไปกันใหญ่ นอกจากนี้แม่ยังบอกพ่ออีกว่า ช่วงนี้แม่ก็ได้ยินเสียงเด็กร้องเกือบทุกคืนเหมือนกัน ซึ่งคุณหมิวบอกว่าแม่ของเธอ มักจะได้เข้าเวรบ่อย และจะกลับมาถึงบ้านในช่วงประมาณเที่ยงคืนกว่า หลังจากนั้นแม่ก็จะเย็บผ้าต่อจนถึงตีสองตีสามแล้วค่อยเข้านอน โดยที่ช่วงเวลานั้นก็มักจะมีเรื่องประหลาดให้แม่ได้ยินอยู่เป็นประจำ โดยเฉพาะเสียงเด็กร้องไห้ที่ไม่ได้มีแค่หนึ่งคน แต่กลับเป็นเสียงเด็กหลายคนที่ร้องไห้ให้ได้ยินแทบทุกคืน แต่เพราะว่าแม่ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาล จึงพบเห็นเรื่องการเกิดแก่เจ็บตายจนชินตา แม่เลยไม่ค่อยกลัวเรื่องพวกนี้สักเท่าไหร่ คุณแม่บอกกับพ่อประมาณว่า แม่ไปไล่ถามทุกคนในซอยถัดไปมาหมดแล้ว แต่ก็ไม่มีบ้านหลังไหนที่มีเด็กแรกเกิดเลยสักคน แล้วที่ได้ยินมันก็ไม่ใช่แค่เด็กร้องไห้ บางคืนที่เผลองีบหลับ เสียงที่ได้ยินมันก็กลายเป็นเสียงเด็กหลายคน ที่มาหัวเราะเหมือนกำลังวิ่งเล่นอยู่รอบตัวคุณแม่ ลำพังแค่แม่โดนก็ไม่เท่าไหร่หรอก แต่ถ้าลูกมันได้ยิน ก็เกรงว่าจะพากันกลัวจนไม่ได้หลับได้นอน เดี๋ยวจะพลอยไม่สบายและเสียการเรียนไปด้วยพอดี ก่อนที่คุณแม่จะถามกับพ่อว่าเราทำบุญบ้านกันสักหน่อยดีไหม ด้วยความที่ช่วงนั้นภาระค่าใช้จ่ายภายในบ้านค่อนข้างเยอะ การที่ต้องนำเงินมาใช้จ่ายกับสิ่งที่มองไม่เห็นหรือความเชื่อพวกนี้ จึงทำให้คุณพ่อต้องคิดหนักพอสมควร จนสุดท้ายคุณพ่อก็บอกกับแม่แค่ว่า เอาไว้ก่อนแล้วกัน ถ้ามันแย่กว่านี้ก็ค่อยว่ากันอีกที วันเวลาล่วงเลยไปจนเข้าสู่ช่วงสอบปลายภาค พี่สาวคุณหมิวก็อ่านหนังสืออย่างเอาเป็นเอาตาย จนเวลาในการดำเนินชีวิตของพี่สาวค่อนข้างที่จะผิดเพี้ยนไปอย่างเห็นได้ชัด เพราะหลังเลิกเรียนพี่ก็จะรีบกลับบ้านมานอน แล้วก็ค่อยตื่นมาช่วงตีหนึ่งตีสองเพื่ออาบน้ำทำการบ้านแล้วก็อ่านหนังสือจนเช้า และผมต้องขอบอกก่อนนะครับ ว่าปกติแล้วครอบครัวของเธอจะนอนกันอยู่ที่ชั้นล่าง เนื่องจากชั้นล่างของบ้านเนี่ยมันติดแอร์ แต่ทว่าในช่วงนั้นแอร์มันดันพัง ทุกคนก็เลยต้องย้ายขึ้นไปนอนกันที่ชั้นสอง ซึ่งมันจะมีอยู่สองห้องนอน และห้องทั้งสองก็จะไม่มีประตู มีแค่ผนังเบาที่กั้นเอาไว้ให้เป็นสัดส่วน ในช่วงนั้นพี่สาวต้องการความเงียบสงบ ก็เลยขอใช้ห้องนอนฝั่งหน้าบ้านไว้สำหรับนอนและอ่านหนังสือ แต่พี่สาวก็ไม่ยอมอยู่ในห้องนั้นคนเดียวนะครับ เลยลากคุณหมิวให้ไปนอนเป็นเพื่อน ทั้งคู่ช่วยกันจัดห้องให้น่าอยู่ตามสไตล์เด็กผู้หญิง แล้วก็แยกเตียงแยกโต๊ะเขียนหนังสือกันเป็นของใครของมัน ส่วนคุณพ่อคุณแม่ก็จะพากันนอนอยู่อีกห้องหนึ่ง ช่วงแรกๆก็นอนกันดีไม่มีปัญหาอะไร แต่พักหลังๆ คุณหมิวเริ่มสังเกตเห็นพี่สาวสวดคาถาชินบัญชรอยู่บ่อยครั้ง โดยเฉพาะในช่วงกลางดึกที่ตื่นมาอ่านหนังสือ ซึ่งเธอก็ยังไม่ได้คิดมากอะไรนะครับ เพราะคิดว่าพี่สาวคงจะสวดมนต์เพื่อที่จะทำสมาธิก่อนอ่านหนังสือก็เท่านั้น จนกระทั่งในคืนหนึ่งที่คุณหมิวก็เข้านอนตามเวลาปกติ ส่วนพี่สาวก็ลุกขึ้นมาอ่านหนังสือช่วงกลางดึกตอนประมาณตีสองเช่นเคย โดยที่ในตอนนั้นคุณหมิวก็หลับไม่รู้เรื่องเลยนะครับ แต่แล้วมันก็มีเสียงเสียงหนึ่งที่ปลุกให้เธอตื่นขึ้นมา โดยเสียงดังกล่าวมันจะเป็นเสียงคล้ายกับฝีเท้าของใครสักคนที่วิ่งออกจากห้องของเธอไป คุณหมิวตื่นขึ้นด้วยอาการงัวเงีย ในขณะที่ทั้งห้องก็มีเพียงแสงไฟข้างถนนส่องเข้ามา แล้วทันใดนั้นเธอก็รู้สึกขนลุกไปทั่วทั้งตัวอย่างบอกไม่ถูก พอมองไปหาพี่สาวก็ไม่เห็นว่าพี่อยู่ในห้องเสียแล้ว แต่กลับได้ยินเสียงคุณพ่อกับคุณแม่ดังขึ้นมาจากห้องข้างๆแทน โดยเสียงที่ได้ยินมันเป็นเสียงที่พ่อถามพี่สาวว่าเป็นอะไร แล้วพี่ก็บอกกับพ่อว่าขอนอนด้วยได้ไหม ซึ่งวินาทีนั้นคุณหมิวก็ไม่รู้นะครับว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ที่แน่ๆจะให้เธอนอนคนเดียวก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว เธอก็เลยรีบห่อผ้าห่มตามไปนอนเบียดกันอยู่ในห้องของคุณพ่อกับคุณแม่ เช้าวันรุ่งขึ้น ขณะที่ทั้งคู่นั่งรถรับส่งของทหารไปเรียน คุณหมิวก็สังเกตเห็นท่าทีที่อิดโรยของพี่สาว เธอจึงถือโอกาสถามพี่สาวถึงเรื่องเมื่อคืนว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมไม่ปลุกให้เธอไปด้วย แต่พี่สาวก็บอกว่าปลุกหลายรอบแล้ว แต่คุณหมิวไม่ยอมตื่นสักที แล้วพี่สาวก็เริ่มเล่าให้ฟังประมาณว่า เมื่อคืนพี่ไม่ได้สวดคาถาชินบัญชร พวกมันก็เลยมา ซึ่งประโยคนี้มันทำให้คุณหมิวสงสัยนะครับ ว่าอะไรกันที่มา ก่อนที่พี่สาวจะบอกว่าเสียงเด็กร้องไห้ไง พอได้ยินแบบนั้นขนแขนของคุณหมิวก็ลุกขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูกเลยนะครับ แล้วพี่สาวก็บอกว่าเสียงดังกล่าวมันไม่ใช่แค่คนเดียว แต่มันเหมือนมีเด็กหลายคนกำลังร้องไห้ แล้วเสียงมันก็ค่อยๆย้ายมาดังไกลๆหู จนพี่สาวต้องปิดไฟและกระโดดเข้าไปนอนคลุมโปงอยู่บนเตียง แต่หลังจากนั้นไม่นาน จู่ๆพี่สาวก็รู้สึกว่าตัวเองหมดสติไป พอรู้สึกตัวขึ้นมาอีกที ก็พบว่าตัวเองนอนอยู่บนเตียงแต่ไม่สามารถขยับเขยื้อนตัวได้ คือหันหัวไปมาได้แค่เพียงอย่างเดียว ในตอนนั้นพี่ก็หันไปมองทางคุณหมิวนะครับ แล้วท่านผู้ชมเชื่อไหมครับ ว่าทันทีที่พี่มองไปทางคุณหมิว มันกลับมีเด็กผู้ชายสวมชุดลูกเสือกำลังนอนตะแคงข้าง แล้วหันหน้ามายิ้มให้พี่สาวคุณหมิวอยู่ พี่สาวจึงตะโกนร้องเรียกคุณหมิวสุดเสียงด้วยความกลัว แต่ดูคล้ายกับว่าคุณหมิวจะไม่ได้ยินเสียงเรียกของพี่เลยแม้แต่นิดเดียว ก่อนที่หางตาของพี่สาวจะเห็นคล้ายกับว่ามีบางสิ่งบางอย่าง ยืนอยู่ตรงมุมห้องข้างโต๊ะเขียนหนังสือที่อยู่ปลายเตียง แล้วเมื่อพี่สาวเหลือบไปมองชัดๆ เธอกลับเห็นว่ามันมีร่างของผู้หญิงปริศนา ที่ใส่ชุดคลุมท้องแขนสั้นสีขาว มีคราบเลือดเกลอะกรังตามชายกระโปรง โดยผู้หญิงคนนั้นมีผมเผ้าชี้ฟูปกคลุมใบหน้าเอาไว้ ทำให้มองไม่เห็นใบหน้าที่ชัดเจน แล้วในจังหวะนั้นเอง อยู่ดีๆมันก็มีเสียงเด็กหัวเราะเยาะดังก้องเข้ามาในโสตประสาท ก่อนที่สักพักหนึ่งพี่สาวจะหลุดออกจากอาการที่เรียกว่าผีอำ แล้วพี่ก็วิ่งหนีไปทางห้องพ่อกับแม่ในทันที ซึ่งหลังจากที่เล่าจบพี่ก็กล่าวขอโทษคุณหมิวที่ไม่ปลุกให้เธอไปพร้อมกันนะครับ แต่คุณหมิวก็ไม่ได้ถือโทษโกรธพี่สาวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่อย่างใด แต่มันมีสิ่งที่ทำให้คุณหมิวสงสัยในเรื่องที่พี่เล่าให้ฟังก็คือ เจ้าของชายแขนเสื้อสีขาวที่เธอเห็นก่อนหน้านี้ เขาจะใช่เจ้าของคนเดียวกันหรือเปล่า หลังจากเลิกเรียนวันนั้นพี่สาวเองก็ขออนุญาตพ่อกับแม่ไปนอนที่บ้านเพื่อน โดยอ้างว่าจะไปติวหนังสือแล้วก็ให้คุณหมิวหอบเสื้อผ้าไปส่ง โดยพูดทิ้งท้ายกับคุณหมิวประมาณว่า หมิวอย่าลืมสวดคาถาชินบัญชรนะคุณพระคุณเจ้าจะได้คุ้มครอง เวลาผ่านไปเกือบเดือน ในที่สุดก็จบฤดูการสอบปลายภาค ซึ่งพี่สาวก็ต้องย้ายกลับมานอนอยู่ที่บ้านตามเดิม เพราะว่าพ่อกับแม่ไม่อนุญาตให้ไปนอนค้างที่บ้านเพื่อนแล้ว และเหมือนกับว่าพี่สาวจะเล่าเรื่องนี้ให้พ่อกับแม่ฟัง แต่พวกท่านก็ยังไม่ได้ตัดสินใจทำอะไร อาการของพี่สาวตอนนั้นก็ยังคงหวาดหวั่นกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น จึงหาเรื่องชวนคุณหมิวไปเที่ยวเล่นและค้างคืนกันอยู่ที่บ้านปู่กับย่าแทน โดยในช่วงปิดเทอม พวกเธอกลับต้องอาศัยกันอยู่ที่บ้านด้วยอาการหวาดระแวง จนกระทั่งคืนหนึ่งก็เกิดเรื่องแปลกๆขึ้นมาอีกจนได้ โดยที่ในวันนั้น คุณพ่อเอาทหารที่เป็นช่างไฟฟ้า มาช่วยดูอาการแอร์ที่เสียอยู่ในบ้าน แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังซ่อมไม่ได้เพราะว่าต้องหาอะไรมาเปลี่ยน สรุปวันนั้นแอร์ข้างล่างก็ยังใช้ไม่ได้ จึงทำให้ทุกคนต้องขึ้นไปนอนเบียดกันที่ห้องพ่อกับแม่ตามเดิม ในเย็นวันนั้นคล้ายกับว่าคุณพ่อจะใช้แรงเยอะไปหน่อย ทั้งซ่อมแอร์ ทั้งขุดลอกสระหลังบ้าน คุณพ่อจึงรีบอาบน้ำกินข้าวแต่หัวค่ำ แล้วก็ปลีกตัวขึ้นไปนอนบนบ้านก่อนคนเดียว ส่วนพี่สาวกับคุณแม่ก็นั่งดูทีวีกันอยู่ที่ข้างล่าง และคุณหมิวก็จะนั่งวาดรูปอยู่ตรงโต๊ะญี่ปุ่นใต้บันไดที่ใช้ขึ้นชั้นสอง เวลาประมาณสามทุ่ม จู่ๆทุกคนที่อยู่ข้างล่างก็ได้ยินเสียงบางอย่าง ที่ดังโครมครามขึ้นมาจนทำให้ตกใจ ก่อนที่จะเห็นว่าคุณพ่อวิ่งหน้าตั้งลงมาจากบันได พร้อมกับทำท่าทีที่ตื่นตระหนก คุณหมิวสังเกตเห็นเหงื่อของคุณพ่อที่แตกจนทำให้หัวของท่านเปียก พอคุณพ่อรวบรวมสติได้ แกก็เดินไปทางหลังบ้าน แล้วก็ทำท่าทีเหมือนกับว่าไม่เกิดอะไรขึ้น แล้วไม่นานนักพ่อก็เข้ามาเรียกคุณแม่ให้ออกไปคุยด้วย ซึ่งคุณหมิวกับพี่สาวก็พากันไปแอบฟังนะครับว่าท่านคุยอะไรกัน ในตอนนั้นคุณพ่อบอกให้แม่ไปเอาธูปมาให้หน่อย พ่อโดนผีอำ แล้วก็เล่าให้แม่ฟังประมาณว่า หลังจากที่พ่อหลับไปด้วยความอ่อนเพลีย ก็มีเสียงเด็กทารกร้องไห้ดังขึ้นมาจากทางหน้าต่างหัวเตียง ตอนแรกคุณพ่อก็ได้ยินเสียงเด็กร้องไห้แค่คนเดียว แล้วไม่นานเสียงร้องไห้นั่นมันก็เพิ่มจำนวนขึ้น เหมือนกับว่ามีเด็กห้าหกคนร้องไห้ขึ้นมาพร้อมๆกัน โดยที่คุณพ่อก็ไม่คิดว่าเรื่องเล่าจากคนในบ้านจะเป็นเรื่องจริง แต่ที่สุดแล้วก็มาเจอกับตัวจนได้ วินาทีนั้นคุณพ่อรวบรวมความกล้าทั้งหมดแล้วดันตัวเองให้ลุกขึ้นมาจากเตียงแต่กลับพบว่าในตอนนั้นมีเพียงแค่เปลือกตาเท่านั้นที่เปิดออก ก่อนที่เสียงเด็กร้องไห้จะกลายเป็นเสียงหัวเราะอย่างสะใจ คุณพ่อจึงตะโกนไล่ให้พวกเขาออกไปอย่าเข้ามาแต่กลับพบว่าทำยังไงพ่อก็ไม่สามารถเปล่งเสียงออกมาได้แล้วดวงวิญญาณของเด็กพวกนั้นก็เริ่มปรากฏกายออกมาให้เห็นเป็นร่างของเด็กทารกน้อยผอมแห้งตัวดำทะมึน ยืนรวมตัวกันอยู่ตรงมุมห้องเป็นสิบ ก่อนที่ร่างของเด็กพวกนั้นจะค่อยๆเคลื่อนตัวเข้ามาหาพ่อซึ่งนอนตัวแข็งทื่ออยู่บนเตียงและไม่สามารถขยับเขยื้อนตัวเองได้ คุณพ่อบอกว่าร่างของเด็กบางคนก็ไต่มาตามขาแล้วก็เกาะอยู่ตรงนั้น บางส่วนก็มารุมจับแขนเอาไว้ไม่ให้ขยับได้ แล้วก็มีอยู่คนหนึ่งที่คลานขึ้นมานั่งทับตรงหัวของคุณพ่อเอาไว้ ส่วนพวกที่เหลือก็ลุมกระหน่ำใช้มือน้อยๆหยิกไปตามเนื้อตัว จนกระทั่งคุณพ่อดิ้นหลุดออกมาจากภวังค์เนื่องจากพ่อนึกถึงพระเกจิที่ตนนับถือแล้วก็รีบวิ่งลงมาข้างล่างอย่างที่ทุกคนเห็นกัน หลังจากที่คุณแม่นำธูปมาให้คุณพ่อแล้วคุณพ่อก็จุดธูปแล้วพูดพึมพำอยู่หน้าต้นมะม่วงต้นใหญ่ข้างหลังบ้านโดยมีคุณแม่ยืนอยู่ข้างๆซึ่งท่าทีของคุณแม่ในตอนนั้นก็เหมือนว่าแม่กำลังชั่งใจที่จะบอกบางสิ่งบางอย่างกับคุณพ่อ ก่อนที่คุณแม่จะเอ่ยขึ้นมาว่า คนที่ซอยโน้นเขาบอกฉันมาว่า ภรรยาของเจ้าของบ้านเก่าเขารับทำแท้ง ซึ่งผมขอเรียกภรรยาของเจ้าของบ้านเก่าว่าพี่เจี๊ยบแล้วกันนะครับ พอได้ยินแบบนั้นคุณพ่อก็มองหน้าคุณแม่ด้วยสีหน้าที่ประหลาดใจนะครับ แล้วคุณแม่ก็ย้ำไปอีกว่าเพื่อนร่วมงานที่โรงพยาบาลเขาก็พากันลือว่าพี่เจี๊ยบเขาทำแบบนั้นจริงๆ คุณหมิวสังเกตเห็นคุณพ่อนิ่งไปชั่วขณะ และตัวคุณหมิวเองก็นึกถึงเหตุการณ์ตอนที่ย้ายเข้ามาอยู่บ้านหลังนี้ใหม่ๆว่ามีผู้หญิงมากหน้าหลายตาเข้ามาสอบถามหาพี่เจี๊ยบก่อนที่คุณหมิวจะเห็นพ่อกับแม่พูดคุยกันเรื่องที่จะทำบุญบ้าน เช้าวันรุ่งขึ้นพ่อและแม่ก็ออกจากบ้านไปตั้งแต่เช้าเพื่อไปติดต่อเรื่องนิมนต์พระมาทำบุญบ้านครั้งใหญ่และตอนสายๆพ่อกับแม่ก็กลับมาพาทุกคนช่วยกันทำความสะอาดบ้าน แต่ในขณะที่กำลังฟันต้นกล้วยบริเวณหลังบ้านอยู่นั้นคุณพ่อก็ต้องตกใจอีกครั้งเมื่อไปพบเข้ากับบางสิ่งบางอย่างที่ฝังอยู่ใต้ดินโดยสิ่งที่ว่ามันคือเศษผ้าสีขาวที่โผล่พ้นดินขึ้นมาเล็กน้อยและเมื่อคุณพ่อเอาจอบเขี่ยแล้วดึงมันขึ้นมาดูก็รู้ว่ามันไม่ใช่แค่เศษผ้าธรรมดาแต่ทว่ามันมีก้อนเนื้อแห้งๆขนาดเล็กถูกห่อเอาไว้อยู่ข้างในนั้นและไม่ต้องบอกก็คงจะรู้กันนะครับว่าเศษเนื้อแห้งๆดังกล่าวมันคืออะไรกันแน่ซึ่งตัวคุณพ่อเองก็เดาว่าภรรยาของเจ้าของบ้านคนเก่าเธอคงเอาศพของเด็กมาฝังไว้ที่ข้างบ้านโดยไม่มีการทำพิธีใดๆ ในตอนนั้นคล้ายกับว่าคุณพ่อจะไม่ได้รู้สึกกลัวอีกแล้วแต่กลับรู้สึกสงสารวิญญาณของเด็กพวกนั้นเสียมากกว่า คุณหมิวเห็นพ่อยืนน้ำตาซึมอยู่สักพักใหญ่ๆหลังจากนั้นก็ไปช่วยกันเกณฑ์ทหารมาช่วยกันทำความสะอาดพื้นที่หลังบ้านโดยเฉพาะบริเวณที่มีการปลูกต้นกล้วยเจออะไรก็เอาไปเผาพร้อมกับกองใบไม้และหลังจากเสร็จภารกิจทั้งหมดก็คล้ายกับว่าคุณพ่อจะไปยืนพนมมือ เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้วิญญาณของเด็กน้อยเหล่านั้นทั้งหมด สามวันต่อมาที่บ้านคุณหมิวก็นิมนต์พระเก้ารูปมาทำพิธีสงฆ์ พวกคุณหมิวช่วยกันตระเตรียมอาหารและชุดสังฆทานและมันก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกนะครับเพราะคุณหมิวรู้สึกว่าวันนั้นวุ่นวายกันตั้งแต่เช้าแต่ทำไมพวกเธอกลับรู้สึกสดชื่นอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ในเช้าวันนั้นเธอเห็นเพื่อนบ้านมาช่วยกันคนละไม้คนละมือ บรรยากาศภายในงานก็ดูดีไปหมดทุกอย่างโดยคุณหมิวคิดว่าคนในครอบครัวของเธอทุกคนต่างก็ยินดีที่จะยกบุญทั้งหมดให้กับดวงวิญญาณของเด็กเหล่านั้นทั้งหมดอย่างเต็มใจ และคิดว่าคนที่มาร่วมงานบางคนก็คงจะรู้เรื่องเกี่ยวกับภรรยาของเจ้าของบ้านคนเก่าเป็นแน่ซึ่งคุณหมิวก็บอกเอาไว้นะครับว่าตั้งแต่ทำบุญบ้านไปทุกคนก็ไม่เคยเจออะไรแปลกๆอีกเลย ยิ่งไปกว่านั้นกลับมีแต่เรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับคนภายในบ้านทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นพี่สาวที่สอบชิงทุนการศึกษาได้ส่วนคุณพ่อก็เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งและส่งผลให้ครอบครัวของเธอได้มีโอกาสย้ายบ้านไปอยู่ในโซนที่ดีกว่าเดิมส่วนภรรยาของเจ้าของบ้านหลังเก่านั่นคุณหมิวก็ขอละเอาไว้ในฐานที่เข้าใจนะครับ ซึ่งหลังจากที่ผมได้อ่านเรื่องราวของคุณหมิวแล้วส่วนตัวผมเองก็มองว่า บางทีแล้วดวงวิญญาณของเด็กเหล่านั้นอาจต้องการสื่อสารอะไรสักอย่างกับคนในครอบครัวของคุณหมิวก็เป็นได้นะครับ แต่ส่วนตัวผมก็เชื่อนะครับว่าทุกการกระทำย่อมส่งผลต่อการดำเนินชีวิตของคนแต่ละคนเป็นแน่ เอาเป็นว่าท่านใดที่ฟังจบแล้วแล้วก็ มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างก็ลองคอมเมนต์เข้ามาหน่อยนะครับ ก่อนจากกันไปในวันนี้ท่านใดที่อยากแชร์ประสบการณ์ขนหัวลุกของท่านสามารถส่งเรื่องราวของท่านมาที่ช่องของเราได้ตามรายละเอียดใต้คลิปนะครับ และที่สำคัญขอให้ทุกท่านรับชมและรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับพร้อมทั้งอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทอดเรื่องราวขนหัวลุกให้กับพวกเราต่อไปด้วยนะครับและหากท่านเป็นอีกหนึ่งคนที่ชอบเสพประสบการณ์หลอนหรือเรื่องราวขนหัวลุก ขอให้พวกเราได้เป็นส่วนหนึ่งในการถ่ายทอดความหลอนให้กับทุกท่านนะครับขอบคุณครับ